ธัญญ่าเคลียร์ดราม่าร้อนหูไม่เห็นด้วยอ๊อฟขับแกร็บเจอกระแสโต้กลับดูถูกอาชีพ หลังนักร้องหนุ่มอ๊อฟศุภณัฐหรืออ๊อฟ AF2 ผันตัวมาขับรถส่งอาหารแบบเดลิเวอรี่เพื่อหารายได้เสริมให้กับตัวเองในช่วงโควิด-19 จนแฟนสาวธัญญ่าอาร์สยามไม่เห็นด้วยกับการขับแกร็บเนื่องจากห่วงความปลอดภัยของแฟนหนุ่มจนเกิดดราม่าร้อนถึงหูธัญญ่ากับกระแสคอมเมนต์ว่าเจ้าตัวนั้นดูถูกอาชีพ ดูเป็นคุณหนูกลัวแฟนจะอาย โดยล่าสุดสาวธัญญ่าได้โพสต์ข้อความร่ายยาวลงในอินสตาแกรมเผยความในใจถึงสาเหตุหลักที่ไม่อยากให้แฟนหนุ่มออกไปขับรถส่งอาหาร โดยเธอได้เผยว่าก็ไม่คิดว่าจะมีดราม่า สุดท้ายก็มีจากที่พี่อ๊อฟไปให้สัมภาษณ์ว่าหนูไม่เห็นด้วยกับการขับแกร็บจากนั้นก็มีคนจำนวนหนึ่งมองและเม้นว่าหนูดูถูกอาชีพแกร็บและมองว่าหนูดูเป็นคุณหนู ว่าหนูแบบนู้นแบบนี้ก่อนอื่นขออธิบายเหตุผลก่อนเลยนะคะว่าตอนแรกทำไมถึงไม่เห็นด้วย อย่างแรกเลยเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยมากๆ เพราะมอเตอร์ไซค์พี่เขาคันใหญ่ และแรง และตัวหนูเองเคยเกิดอุบัติเหตุทั้งรถยนต์และมอเตอร์ไซค์เลยค่อนข้างกังวลเรื่องนี้ และเรื่องนี้คือเรื่องหลักๆเลย ห่วงว่าเขาจะทำได้ไหม เพราะเขาไม่เคยทำ กลัวว่าเขาจะอายไหมแต่พอเราคุยกันเคลียร์กันและเข้าใจว่าเขาอยากทำไม่มีสักคำที่บอกว่าไม่ให้ทำเราแค่มีอารมณ์น้อยแบบห่วงๆอะไรที่เป็นความสุขของกันเราไม่เคยห้ามกันไม่ว่าจะหนูหรือเขาและยิ่งเห็นคนชื่นชมเขาหนูก็เข้าใจและยิ้มตามไปด้วยพี่ออฟบอกหนูเสมอว่าเราไม่จำเป็นต้องไปบอกใครหรอกว่าเรามีเงินหรือไม่มีแค่ว่างแล้วทำในสิ่งที่เราชอบและหาเงินได้ก็พอพี่ออฟบอกว่าอาชีพนี้หนูเป็นคนบอกให้ลุงทำเมื่อปีที่แล้ว สรุปหนูเองที่บอกเขาทำสุดท้ายหนูอยากจะบอกว่าหนูไม่ใช่ลูกคุณหนูหรือผู้ดีที่ไหนหนูคือเด็กอีสานลูกชาวนาทำทุกอาชีพที่ลำบากมาก่อนเพราะฉะนั้นหนูไม่เหยียดอาชีพที่สุจริตแน่นอน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ